สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
Pet Care on Air ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับ เราทั้งสองคนครับ อาจารย์สัตวแพทย์หญิง ดร.ฉัตรวลี บุญธรรม คุณหมอกวาง
ค่ะ
และผมอาจารย์โอมครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ในสัตวแพทย์ดร.ธีรดิต รุ่งเรืองกิจไกร เราทั้งคู่จะมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำครับ ทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆครับ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณ ทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz แห่งนี้ครับผม
นี่ก็เป็นสัญญาณสดที่รับชมกันได้นะคะแต่ว่าเรามีรายการย้อนหลังให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถไปติดตามชมได้
ครับผม ครับ
สามารถแชร์เป็นวิทยาทานให้กับกลุ่มคนรักสัตว์ด้วยกันได้ค่ะทาง
ครับ
YouTube Channel ช่อง CU Radio ค่ะ
ครับเรามีทั้งสัญญาณภาพและสัญญาณเสียงนะครับผมเรามีการเลือกตอนได้นะครับตอนไหนที่ด้วยน่าสนใจเราสามารถแชร์ให้เพื่อนๆกัน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทราบกันนะครับ
ทาง CU Radio จะเขียนชื่อตอนไว้เลยนะคะว่าตอนนั้นเกี่ยวข้องกับอะไร
ใช่แล้ว
ถ้าตรงกับความสนใจของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็สามารถแชร์ได้เลยทาง LINE นะคะ ทาง Facebook นะคะ
และเดี๋ยวนี้จะมีรายละเอียดด้วยนะว่าช่วงเวลา 12.20 นาทีเป็นเรื่องอะไร 20.20 นาทีเป็นเรื่องอะไรเพราะส่วนใหญ่พอเปิดดูปุ๊บเลื่อนมาตอนท้ายเลย
ค่ะ ใช่ เอาเป็นที่เกร็ดความรู้ข้างหลังนะคะ
ที่เก็บความรู้ไปดูความสดใสของน้องๆเด็กๆเลย
ใช่ค่ะ เราก็จะมีเกร็ดความรู้นะคะ จะมีน้องๆนิสิตสัตวแพทย์จุฬานะคะ รุ่นปัจจุบันนะคะไม่ใช่รุ่นเก่าอย่างเรา
ครับผม รุ่น <laughs> ตอนนั้นเด็กๆจะเป็นรุ่นช่วงที่เชิญมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นปี 1 ถึงปี 6 รุ่นพวกเราก็จะเป็นรุ่นปี
ค่ะ โอ้โห
20 กับปี 30
ไม่น่าจะถึงนะคะอาจารย์โอมของหนูแต่ถ้าอาจารย์โอมน่าจะถึงอยู่นะคะ
เอาเหรอ ปี 32
ถ้า 20 ขึ้นเนี่ย โอ้โห นะคะ ก็เราก็จะเป็นรุ่นๆกันไปนะคะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมผู้ฟังเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องเกร็ดความรู้ก็กรอไปเลยค่ะ
ครับ
ด้านหลังนะคะแต่ว่า
ใช่กรอนี่คือนึกถึงเทปสมัยก่อนเทปแคสเซ็ตเลยอะ
โอ้โห เขาทราบอายุหมดเลย
กรอทิ้งเลย
นะคะ ใช้ปากกาหมุนๆเอานะคะ แต่ว่าถ้าต้องการทราบสาระความรู้ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน
ครับ
ปนเสียงหัวเราะ
ครับ
เอาที่แบบสาระความรู้แบบง่ายๆนะคะ
เอาง่ายๆเรื่องราวยากๆเราจะเอามาย่อยให้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับตามสโลแกนของรายการของเราที่ว่าให้สาระให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ ที่ฟังดูแบบสบายๆค่ะ
ครับผม
ก็สามารถฟังได้เต็มเวลาประมาณเกือบ 20 นาที
ประมาณ 25 นาที
ค่ะ
นะครับ ก็ เราทำรายการมารวมแล้วก็100เดี๋ยวก่อนนะถ้าเป็น
100 กว่าปีแล้วเหรอคะเนี่ยอาจารย์โอม
ไม่ใช่ 100 กว่าปี3 ปีแล้วนะ
<laughs> โอ้ค่ะ
3 ปีแล้วสัปดาห์ละ1ตอนสัปดาห์1ตอน100 กว่าตอนแล้วอะ
โอ้โห
ไม่ใช่3 ปี3
เห็น
ปีกว่าแล้วด้วยอะ
ค่ะ เนี่ย ถ้าจะติดตามวิวัฒนาการของหน้าตาหรือรูปร่างเนี่ย
4 ปีเห็นไหม
สามารถไปดูได้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ
คุณหมอกวางยังเป็นเด็กๆอยู่
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นสาวแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็นสาว โอเค
ก็จะขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะคะ
เราจะผอมลงไม่จะเป็นอย่างนี้เราจะตัวขนาดนี้แล้วก็จะขยายใหญ่แล้วก็จะเริ่มหุ่นดีลง
ใช่ค่ะ มันก็จะมีแบบนี้ไปเรื่อยและเราก็จะหุ่นดีไปตลอดและจากนี้นะคะเพราะว่าเราจะไม่ยอมให้เรากลับไปสู่จุดนั้นอีกแล้ว
ตลอดไปถูกต้อง ใช่แล้ว
<laughs> อันนี้พูดปลอบใจตัวเอง
เดี๋ยว พอพูดตอนนี้เดี๋ยวคุณผู้ฟังย้อนกลับไปดูเลยกลับไปดูตอนแรกๆเลย
โอ้โหย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนแรกเลยตอนแรกยังไม่เป็นไรนะคะไอ้ช่วงกลางๆเนี่ยค่ะ <laughs> โอ้โห เริ่มเลยนะคะ
ก็สาระที่หลายๆคนได้ติดตามทาง
ค่ะ
YouTube Channel นะครับแล้วก็มีคำถามโอ้โหมีคำถามมาเยอะมากทางทีมงานก็ได้รวบรวมออกมาน่าจะเกือบ100คำถามแล้ว
ค่ะ ค่ะ เกือบแล้วคำถามถ้าเรามาเอาพูดเนี่ยน่าจะหลายตอนเลยค่ะอาจารย์โอม
เรามีการตอบสดไปบ้างทีนี้บางตอนก็อาจจะไม่ทันได้ตอบทันทีเราก็จะเลือกมาคุยกันแล้ววันนี้ก็เป็นที่มาของ
ค่ะ ค่ะ ใช่
เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้
ใช่ค่ะเราจะนำเอาสารพันปัญหาจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านมาตอบกันในวันนี้จะตอบหมดหรือตอบไม่หมดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าไม่หมดก็โยงไปที่ตอนต่อไปพูดง่ายๆคือวันนี้สดมาก
ครับ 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 <laughs> หน้าสดไม่แต่งหน้ามาเหรอ
ค่ะ อ๋อไม่ อันนี้ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยเพราะว่า
นี่หน้าสด ตื่นมาก็คิ้วเข้มเลย
อันนี้เป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ล้างหน้าเลย
ไม่ได้อาบน้ำด้วย
<laughs> สดที่ว่าถึงในวันนี้เนี่ยคือความสดที่เราจะอธิบายให้คุณผู้ชมผู้ฟังทราบเป็นความสดที่เราจะย่อยเนื้อหาสาระยากๆให้กลายเป็นง่ายๆตามสโลแกนของเรา
ครับ ไม่บอกแล้วพูดไปแล้ว
ค่ะเพราะว่าพูดไปแล้วค่ะเรามาเริ่มกันเลยไหมอาจารย์โอม
ครับคำถามแรก
ที่คำถามแรกวันนี้ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมฟังอ่านสักหน่อยเพื่อที่ว่าจะได้เป็นคำถามที่ตรงกับ ที่ท่านผู้ชมฟังถามมาเลยนะคะ
ครับ งั้นผมถามก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
คำถามแรกคือน้องหมาที่
ถ้าอาจารย์โอมถามเนี่ยหนูต้องตอบใช่ไหม
ถูกต้อง
<laughs> ได้เลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมถามทุกคำถามเลย
โอเคได้ค่ะอาจารย์โอมช่วยกันค่ะ
โอเคผมขออนุญาตจองเป็นคนอ่านนะ
ได้เลยค่ะโหจองเลยด้วย
ผ่านไป 5นาทีแล้วผ่านไป5นาทีแล้วยังไม่เข้าเดี๋ยวคุณผู้ฟัง
ไม่เป็นไร
ไม่เข้าเรื่องเสียทีอีก
เดี๋ยวทางทีมงานเขาก็จะบอกว่าให้เข้าตรงไหนนะคะ
โอเค โอเค
ค่ะ
คำถามแรกนะครับน้องหมาที่บ้านอายุประมาณ 2-3 เดือนกินอาหารแล้วใช้คำว่าอ้วกนะกินอาหารแล้วอาเจียนออกมา
ค่ะ ค่ะ
มีไข้ด้วยมีอาการท้องเสียด้วยเกิดจากอะไรเหรอคะควรรักษาเบื้องต้นยังไง
มีทั้ง
จากประเด็นที่ keyword คือสุนัข 2-3 เดือน
เป็นลูกสุนัขอยู่
นะครับอาเจียน
ค่ะ ค่ะ
มีไข้
ค่ะท้องเสีย
ท้องเสีย
แล้วคำถามคือเกิดจากอะไรและควรรักษาเบื้องต้นยังไงบ้างนะคะ พอพูดถึงอาเจียนกับท้องเสียเนี่ย
เราพูดถึงเรื่องอาเจียนกับท้องเสียโดยที่ยังไม่พูดถึงไข้กับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อายุ
เดี๋ยวก่อนพูดถึง <laughs> ผมกำลังงง
อันนี้เนื่องด้วยมันสดค่ะ
เพราะมัน
ค่ะไม่เป็นไรค่ะอาจารย์โอมจับประเด็นได้เลย
สุนัขเล็ก
ค่ะ
มีอาการอาเจียนมี
ค่ะ
ถ้าไม่มีไข้
น้ำเสียงอาจารย์โอมเปลี่ยนโทนเลย <laughs> โอเคค่ะ
เป็นยังไงดี
สุนัขเล็กอาเจียนมีไข้ท้องเสีย
ครับ ครับ
คุณผู้ชมฟังตั้งคำถามว่าเกิดจากอะไรและต้องรักษาเบื้องต้นยังไงค่ะ
อาการเบื้องต้นของสุนัขเล็กๆที่เจอได้ค่อนข้างบ่อยนะครับมีอาการท้องเสียต้องดูด้วยว่าท้องเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยสีอะไรเนอะ
ค่ะ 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 ใช่
ลักษณะของการท้องเสียอาจจะบอกได้ว่าเอาโอเคนะกินอาหารที่ไม่สะอาดเข้าไปติดเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อปรสิตติดเชื้อไวรัสหรืออะไรก็ได้แต่ต้องดูลักษณะอุจจาระ
ค่ะ ได้หมดเลย
เหลวเหลวที่พูดถึงเนี่ยเป็นน้ำ
เหลวขนาดไหน
พุ่งเป็นน้ำเลย สีเหลืองยังเป็นเหลืองสีเขียวอยู่หรือมีสีดำหรือมีสีแดงที่มีเลือดปน
หรือมีสีเลือดสดอะไรยังไงและที่สำคัญเนี่ยคำว่าท้องเสียของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
บางคนท้องเสียเนี่ยแค่เหลวมานิดนึงเนี่ยเรียกท้องเสียแล้วนะคะดังนั้นทางสัตวแพทย์จึงมี
เขา ครับ
ระดับของการท้องเสียมีทั้งหมดหลายสกอร์เลยนะคะสามารถที่จะเปิดดูได้แล้วก็ส่งให้คุณหมอประจำตัวของท่านดูได้ว่าระดับไหนจะได้เข้าใจตรงกัน
ครับผม สิ่งที่สำคัญน่ะ ถ้าถามแต่คำพูดอย่างนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดเจน
ค่ะ
ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปก็ได้ตัวอุจจาระให้เห็นให้คุณหมอเห็นถ่ายรูปลักษณะของตัวสุนัขอาการของสุนัขให้เห็นด้วยก็น่าจะประกอบปรึกษากันทางออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับเลี่ยงจากการที่เข้าไปพบนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าท้องเสียที่เป็นน้ำสีเหลืองๆ
ค่ะ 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 ค่ะพอได้อยู่อย่างนี้ ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างเหลวสีเหลืองๆธรรมดานะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้น่ากลัววิตกอะไรเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ เหมือนเราท้องเสียนะธรรมดาค่ะ
เพราะว่าอาจจะเวลากินอาหารเปลี่ยนอาหารหรือว่าไปกินอาหารที่มีเชื้อแบคทีเรียก็อาจจะทำให้เกิดท้องเสียจากแบคทีเรียนี่ตรงนั้นได้
เป็นลักษณะการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารทั่วๆไปค่ะ
ใช่ครับ นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
นะครับอาจจะมีการโอเคให้กินน้ำเกลือแร่
ค่ะ
ได้บ้างอาจบางคนอาจจะให้กินโยเกิร์ตนะ
ค่ะ
เพื่อจะให้เพิ่มจุลินทรีย์ดีเข้าไปเพื่อต่อต้านแต่บางทีมันอาจจะไม่ทันแต่ว่าหลายๆคนก็จะมองว่าถ้ามันท้องเสียทำไงให้มันหยุดทันทีบางครั้งอาจถ้าเกิดว่าเป็นมากก็อาจจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องให้ยาที่ลดการบีบตัวของลำไส้นะครับอาจจะมีการที่ให้ยาดูดกลับน้ำในทางเดินอาหารบ้างในกรณี
ค่ะ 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 อย่างไรก็ตามต้องหาสาเหตุให้เจอสรุปแล้วว่าท้องเสียจากอะไรดังนั้นถ้ามีปัญหาท้องเสียกับอาเจียนหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพาไปพบสัตวแพทย์แน่นอนเพราะไม่สามารถที่จะให้ยากินไปก่อนได้เพราะสุนัขของคุณอาเจียนนะและที่สำคัญการอาเจียนกับท้องเสียในสุนัข
ใช่แล้ว ใช่ ใช่แล้ว
2-3 เดือนยังเด็กมากๆเลยนะคะมีโอกาสช็อกและเสียชีวิตสูงจากอะไรอาจารย์โอม
ใช่ ถูกต้องเพราะว่าการเสียน้ำกับการเสียเกลือแร่ในสุนัขอายุน้อยๆเป็นสาเหตุหลักๆให้สุนัขเสียชีวิตได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะบางครั้งการท้องเสียหรือการอาเจียนอาจจะเกิดจากการติดเชื้อทางเดินอาหารแบบชนิดที่ว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อโปรโตซัวนะคะ
ครับ
หรือบางครั้งอาจจะเกิดจากไม่ได้ติดเชื้ออะไรเลยแล้วเกิดการท้องเสีย
เปลี่ยนอาหาร
ใช่แค่เปลี่ยนอาหารธรรมดาบางอย่างต้องใช้ยาปฏิชีวนะบางอย่างไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะแค่ปรับสมดุลลำไส้ธรรมดาก็หาย
ถูกต้อง ใช่แล้วเพราะหลายๆคนอาจจะมองว่าพอท้องเสียปุ๊บต้องไปซื้อยาอย่างนี้นี่มากินหรือเปล่าซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะบางครั้งไม่จำเป็นเลยแล้วบางครั้งเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สุนัขไม่ได้มีอาการไม่ได้เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
แต่พอให้ยาปฏิชีวนะไปเผอิญว่าสุนัขดีขึ้นแล้วให้ไป2มื้อเช้ากับเย็นสุดท้ายเห็นว่าดีแล้วหยุดยากลายเป็นว่าสร้างความต้านความดื้อให้กับตัวเชื้อแบคทีเรียในร่างกายเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
คราวต่อๆไปถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ตลอดไปเนี่ย การให้ยาปฏิชีวนะก็จะมีปัญหาเรื่องการดื้อยา
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญคือที่ให้ไปพบสัตวแพทย์เพื่อหาสาเหตุให้เจอเพราะ
นะ
บางครั้งเนี่ยก็จะมีเจ้าของบางท่านเห็นว่าท้องเสียเหมือนเราท้องเสียไม่ไหวแล้วรู้สึกอ่อนแรงเหลือเกินให้กินยาหยุดการบีบตัวของลำไส้ในกรณีบางท้องเสียใช้ไม่ได้นะคะ
ครับ ซึ่งถ้า
ก็ค่ะ
มีเชื้ออยู่ในนั้นยิ่งทำให้กักอยู่ในนั้นด้วยไม่มีการขับออกมาอีก
ใช่ไม่มีการปล่อยออกขับทิ้งไปแล้วก็จบนะคะเหมือนเวลาเราอาหารเป็นพิษเนี่ยเราต้องทั้งอาเจียนทั้งถ่ายเหลวออกให้หมดแล้วก็จะจบ
ครับ หลายๆคนคุณหมอจะบอกเลยว่าให้ปล่อยให้ถ่ายไป
ใช่ค่ะ
ถ่ายไปเถอะเพียงแต่ว่าอย่าให้เสียน้ำจนเกินไป
ต้องดูแลตัวเอง
ใช่อย่าให้เสียเกลือแร่จนเกินไปอาจต้องมีการเติม
ค่ะ ค่ะ
นะก็ขับออกก็ต้องมีการเติมเข้าไป
ค่ะ
เสีย อะไร กรณีน้ำแล้วก็เกลือแร่ สูญเสียไปกับการถ่ายก็ต้องมีการกินเติมเข้าไปด้วย
ค่ะ ถูกต้องทีนี้กรณีนี้คุณผู้ชมผู้ฟังทางบ้านถามมาว่ามีไข้ด้วย
แต่ บางคนบอกเมื่อกี้บอกว่ามีอาเจียนถ้ามีอาเจียนด้วยการใช้กินก็คงลำบาก
ค่ะ ใช่
นะ
นี่แหละคือสาเหตุที่ต้องไปพบสัตวแพทย์เพราะยังไงต้องได้รับยาฉีดแน่นอนเพราะถ้ามีการอาเจียนยิ่งป้อนให้กินก็ยิ่งกระตุ้นอาเจียนออกมา
ถูกต้อง ใช่
ทีนี้คุณผู้ชมผู้ฟังบอกมีไข้ด้วยอาจารย์โอมันหมายความว่าไงเรื่องของมีไข้เนี่ย
ยิ่งแย่ไปกันใหญ่ สภาพของการเป็นไข้เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของทางร่างกายต่อเชื้อที่เข้ามาในร่างกายนะเหมือนกับเวลาเรา
ค่ะ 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 ดังนั้นกรณีนี้น่าจะติดเชื้อนะ
นั่นแหละน่าจะติดเชื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นอ่ะไม่อยากจะให้กินยาเพราะเป็นสุนัขเล็กด้วยถ้าเป็นสุนัขโตแล้ว
ค่ะ ใช่
4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่อยว่ากันอาจจะเบื้องต้นอาจจะดูอาการแล้วก็ให้ยาบางอย่างได้แต่ตอนนี้เป็นสุนัขเล็กมีความเสี่ยงสูงพาไปพบสัตวแพทย์ดีกว่า
ยัง ค่ะ ค่ะและที่สำคัญโรคถ้าน่ากลัวที่สุดร้ายแรงที่สุดของกรณีนี้คือการติดเชื้อไวรัสยิ่งหมาเด็กที่นาอีฟเลยไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนแบบโอ้โหสะอาดบริสุทธิ์เหลือเกิน
เจอเชื้อเข้าไปนิดนึงก็ปึ้งเลย
เรียบร้อยนะคะเชื้อพาโวไวรัสเชื้อโคโรนาไวรัสที่ทำให้เกิดลำไส้อักเสบติดต่อในสุนัข
ในสุนัข
อันนี้นี่อัตราการเสียชีวิตสูง 80% เลยโดยเฉพาะสุนัขที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน
ครับ
นะคะกรณีนี้แอดมิด 100% แน่นอนนะคะเพื่อที่จะ
เพราะต้องให้น้ำเกลือทางเส้นเลือด
ให้สารน้ำเข้าไปทางเส้นเลือดค่ะเพราะว่าบางครั้งให้ใต้ผิวหนังเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะคะดูดซึมไม่ทันนะคะในกรณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสุนัขเล็กนะคะก็อัตราการเสียชีวิตสูงดังนั้น
ถูกต้อง
เคสนี้ปรึกษาเบื้องต้นได้แต่ให้ยาเบื้องต้นไม่ได้ต้องไปพบสัตวแพทย์
ไปพบสัตวแพทย์ดีที่สุดนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ กระจ่างนะคะสำหรับคำถามข้อที่ 1
คำถามข้อแรกผ่านไปข้อที่2 ผมชิงอ่านต่อเหมือนเดิม
ค่ะ ได้เลยค่ะอาจารย์โอม
คุณหมอกวางจะได้ตอบ
โอ้โหยากเลยค่ะอันนี้
<laughs> คือข้อที่2นะครับอยากทราบเรื่องคราบน้ำตาในสุนัข
ค่ะ
สุนัขมีคราบน้ำตาสีแดงๆเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคราบน้ำตาสีแดงหรือสีน้ำตาลต้องแยกให้ออกก่อน
คือต้องบอกกันก่อนได้ไหมว่าจริงๆแล้วน้ำตาเนี่ย
ค่ะ
มันถูกสร้างมาจากต่อมน้ำตาอยู่แล้ว
ค่ะ
ในคนในสัตว์เลี้ยงลูกนมทั่วๆไปมีหมด
ค่ะ
เวลาเราเศร้าน้ำตาไหล
โอ้โห บางครั้งอาจจะไม่เศร้าแต่ว่ากำลังแบบจิตตกอยู่มีคนมากดปุ่มน้ำตา
โอ้โหกดปุ่มน้ำตาที่ไหล่มีคนมาโอบไหล่เนี่ยบอกโอ้โหไปเลย
ที่ไหล่ โอบไหล่กดปุ่มน้ำตาปั๊บ ไหลเลย
<laughs> อันนี้อันเล่าประสบการณ์
นะคะ ได้ประสบการณ์ส่วนตัวเฉยค่ะอาจารย์โอม
<laughs> คือน้ำตาเนี่ยหน้าที่ของดวงน้ำตาก็คือช่วยหล่อลื่นตัวกระจกตาเพราะว่าสังเกตว่าเราจะมีการกระพริบตาตลอด
ค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำตามาหล่อลื่นกับกระจกตัวเปลือกตาบนกับตาล่างก็จะขูดกับกระจกตาก็ทำให้เกิดการระคายเคืองเกิดการเสียดสีแล้วก็เป็นแผลได้
ค่ะ เป็นแผลหลุม
น้ำตาก็เป็นตัวที่หล่อลื่นตรงนั้น
ค่ะ
ช่วยในการหล่อลื่นแล้วก็ยังช่วยที่จะขับกรณีที่มีสิ่งระคายเคืองเข้าไปก็จะเป็นตัวที่ขับสารแปลกปลอมเหล่านั้นให้มันออกมาเช่นมีผง
ค่ะ อืม
นะมีผงติดอยู่ที่กระจกตา
ค่ะ
ตัวน้ำตาก็จะขับออกมาแล้วก็ทำให้ตัวที่ผงมันออกไป
ค่ะหรือแม้กระทั่งเป็นเหมือน reflex ของร่างกายถ้ามีอะไรมาแตะที่กระจกตาอาจแม้ว่าจะเป็นผงอะไรนิดๆหน่อยๆสำลีหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ที่ไม่เจ็บด้วยซ้ำแต่ถ้ามาแตะกระจกตาก็จะเกิด reflex ในการสร้างน้ำตาเพื่อจะจัดการสิ่งต่างเหล่านั้น
ครับผม ใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำตาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์
ค่ะ
นะครับไม่ว่าไม่ได้ใช้เรียกร้องความน่าสงสารอย่างเดียว
ถูกต้องแต่จะมี นะคะ ร้องไห้เพื่อระบายมันออกมามันก็ดีนะคะเพราะว่าเก็บกั้นเอาไว้บางวันมันจะระเบิดออกมาได้นะคะดังนั้นคราบน้ำตาล่ะคะคราบน้ำตาเนี่ยมักจะพบในสุนัขเอาจริงๆแล้วเยอะที่สุดเลยในสุนัขขนยาว
ยาว
ในสุนัขสีขาวๆหรือสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยเจอเป็นประจำ
ต้องดูก่อนว่าน้ำตาที่มันไหลมากกว่าปกตินะน้ำตาคือไหลปกติหรือเปล่าหรือไหลมากกว่าปกติการที่น้ำตาไหลมากกว่าปกติมีเพราะมีเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากการระคายเคืองจากฝุ่นจาก
ค่ะ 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 ค่ะ
การที่มีขนหนังตาล่างเนี่ยมันมีการม้วนแล้วขนเข้าไประคายเคืองทำให้ไหลอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม ร่างกายก็พยายามขับน้ำตาไหลตลอดเวลา
ใช่ก็ไหลตลอดเวลาดังนั้นเราจะสังเกตเห็นตรงหัวตาหัวตาคือด้านที่ติดจมูก
ค่ะ ค่ะ
ตรงด้านนอกคือด้านที่อันนั้นหางตานะตรงหัวตาก็จะมีคราบเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหัวตาจะอยู่ต่ำกว่านิดนึงไงแล้ว
เป็นหางตาค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีคราบเป็นรอย สีเข้มๆเนื่องจากการที่พอมีของเหลวไหลออกมาเลยประจำแล้วก็จะมีทำให้เกิดว่าสีของเม็ดสีของบริเวณนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงไปก็เกิดการเข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาลอะไรต่างๆแต่ทีนี้สิ่งที่คุณผู้ฟังถามมาบอกว่าเป็นออกเป็นสีแดงๆคุณบอกว่าได้ถามไปแล้วว่าต้องสังเกตดีๆว่ามันสีแดงๆที่พูดถึงมันเป็นลักษณะสีแดงๆยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่ๆค่ะ อืม ค่ะ อืม มันไม่ใช่เลือดใช่ไหมอาค่ะ
ทีนี้ตัวสีแดงๆที่เกิดขึ้นน่ะอาจจะมีเลือดผสมได้
ค่ะ
อาจจะมีการผสมได้แต่ประเด็นคือหาสาเหตุให้ได้ก่อนว่าการที่น้ำตามันออกเยอะนะมันเกิดจากอะไรหรือมันเกิดจากการอักเสบพอมีการอักเสบปุ๊บเยื่อบุเส้นเลือดฝอยบริเวณนั้นก็มีโอกาสที่จะมีแตกได้บ้างก็อาจจะผสมกับน้ำตา
ค่ะ อืม เพราะอะไร ค่ะ แตก ใช่หรือว่าแค่ท่อน้ำตาอุดตันแล้วก็
ตัวนี้ก็สำคัญตัวนี้ก็สำคัญเลยว่าท่อน้ำตาอุดตันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการที่น้ำตามันไหลเยอะกว่าปกติเพราะว่า
ระบายไม่ได้ก็น้ำตาเอ่อขึ้นมา ค่ะ อืม ค่ะ
ปกติเวลาเราร้องไห้เอาพูดถึงคนเวลาเราร้องไห้เสร็จแล้วเนี่ยน้ำตาก็จะไหลออกมาที่ข้างแก้มตรงกลางและออกจมูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
เพราะว่ามันมีรูเชื่อมกันอยู่
ตรงนี้แหละท่อน้ำตาที่พูดถึง
อืม ค่ะ
เนี่ยก็คือว่าปกติมันจะมีการระบายจากหัวตาไปที่ด้านในของจมูก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเวลาที่น้ำตาไหลก็จะมีการระบายขับออกมาที่จมูกถ้าเกิดว่าท่อตรงนั้นมันอุดตัน มันก็ขับออกมาไม่ได้
น้ำตาก็จะเอ่ออยู่ที่ตาแล้วก็ออกมาข้างๆจมูกพอออกมาปั๊บทำไงล่ะคะก็เสียดสีก็เกิดเป็นสีที่เราได้เห็นได้ทีนี้วิธีการจัดการเนี่ยต้องใช้เป็น
ก็จะ อยู่ตรงนั้นแล้วก็ไหลอยู่ ใช่แล้ว
clear stain โดยตรงก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เช็ดและจัดการคราบน้ำตาโดยตรงเพราะว่าแน่นอนว่าใช้น้ำเกลือทั่วๆไปไม่สามารถออกได้แน่ๆ
นี่คือกรณีที่เราจะ
อืม
ทำความสะอาดคราบของไอตัว tear stain คือคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ไอตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญว่าโอเคหลังจากที่เราดูแลตรงเรื่องดวงตาให้สะอาดแล้วการกำจัดทำให้สีมันปรับเป็นเกือบปกติแล้วก็ต้องใช้ตัวนั้นแต่อย่าลืมเบื้องต้นอีกนิดนึงก็คือว่าตัวน้ำตาที่มันเกิดถ้าเราทราบสาเหตุเราอาจจะต้องมีการล้างตาล้างทำความสะอาด
ค่ะ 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 ค่ะ
เนอะซึ่งลองกลับไปดูในตอนก่อนๆก็ได้นะว่าเราพูดถึงการล้างตาทำยังไงอาจจะใช้เป็นน้ำเกลือล้างตาเพื่อทำความสะอาดดวงตาหรือน้ำยาล้างตาก็ได้
ค่ะ ค่ะ น้ำยาล้างตาโดยตรงเนี่ยแนะนำมากๆเลยเพราะว่า เท่าที่เป็นคนที่เคยล้างตามาเนี่ยจะทราบว่าระหว่างน้ำเกลือล้างแผลทั่วๆไปที่เป็น normal saline เนี่ยกับน้ำยาล้างตาจริงๆจะแตกต่างกันใช่น้ำยาล้างตาจะให้ความรู้สึกเย็นสบายแล้วก็นุ่มนวลมากกว่าแต่น้ำเกลือ
มันระคายเคืองต่างกันเลยเนาะ
normal saline ทั่วไปก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาค่ะ
สะอาด
ใช่ค่ะ
แต่
แต่ถ้าต้องการความสบายความเย็นเนี่ยแนะนำเป็นน้ำยาล้างตาเลย
ว่าอาจจะ นะหลังจากที่ทำความสะอาดตาแล้วเช็ดดูแล้วว่าดูแล้วไม่มีปัญหา
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเจอปัญหาเรื่องคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นก็ต้องใช้ตัวน้ำยาล้างคราบน้ำตาที่คุณหมอกวางพูดถึง
ค่ะ ใช่อันนี้เป็นลักษณะตกแต่งภายนอกเป็นลักษณะเหมือน grooming เส้นขนนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าน้ำตาที่ไหลออกมามากๆหรืออาจจะมีสีที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นนะอันแรกคือลองเช็ดทำความสะอาดดูก่อนว่าเช็ดดูแล้วเป็นยังไงบ้างยังไหลอยู่แล้วสีเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าสีมันเปลี่ยนแปลงไปถ้าเกิดในกรณีแบบนั้นอาจจะต้องไปพบคุณหมอแล้วล่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะจะได้หาสาเหตุให้เจอนะคะไม่ใช่น้ำตาออกมาเช็ดแต่น้ำตาเช็ดแต่คราบน้ำตาอย่างเดียว
นะ ครับนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้รับความรู้นะเรื่องที่2ไปนะเหมือนจะปิดรายการเลยค่ะอาจารย์โอม
แถมสักเรื่องไหมแถมสักเรื่องดีกว่าเวลายังพอมีอยู่นะ
<laughs> แถมอีกสักเรื่องค่ะ ได้ค่ะ
โอเคทีนี้พูดถึงโอ้ตรงนี้ตรงคุณหมอกวางเลยแมวตัวผู้
ได้ค่ะ ค่ะ
พาไปทำหมันแล้วแต่ยังร้องเหงาอยู่เป็นเพราะอะไรคะ
ได้เลยค่ะแมวตัวผู้ทำหมันแล้วหลายๆท่านนำไปทำหมันเพื่อที่จะต้องการลดปัญหาการร้องเหงาการหนีเที่ยวการออกนอกบ้านการสเปรย์ฉี่ตามเฟอร์นิเจอร์
การพฤติกรรมต่างๆของตัวผู้
ค่ะที่เป็นพฤติกรรมที่ส่วนมากเจ้าของไม่ชอบแต่ทีนี้ทำหมันปั๊บเนี่ย
ใช่แล้ว
ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านก็จะให้ความคาดหวังแล้วว่ากลับบ้านไปตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยน้องก็ต้องเลิกร้องเหงา
เพราะ
แต่ความจริงแล้วฮอร์โมนมันไม่ได้หมดทันทีขนาดนั้นค่ะ
ถูกต้อง คือหลายๆคนที่เอาแมวไปทำหมันเนื่องจากว่าแมวตัวผู้เนี่ยโอ้โหมันร้องเหงามันจะผสมพันธุ์อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ สร้างความรำคาญโดยเฉพาะยิ่งคนอยู่คอนโดเงี้ยโอ้โห
แล้วก็ ดังนั้นแก้ไขปัญหาด้วยการเพราะมีหลายๆคนก็พูดกันบอกว่าต้องไปทำหมันซะมันจะได้ไม่เหงา
ค่ะ ค่ะ
ทำหมันเสร็จอย่างที่หมอกวางบอกเลย ฟื้นขึ้นมาหลังจากพอมันแข็งแรงขึ้นมาปุ๊บเอาแล้วมันเหงาอยู่ทำไมเอ๊ะหลายๆคนยังสงสัย
มันเหงาใหม่ สเปรย์ฉี่ก็ยังสเปรย์อยู่ยังจะอยากออกนอกบ้านค่ะหลายๆท่านคิดว่าทำไมทำหมันแล้วมันไม่หายสักที อย่างที่บอกไปแล้วคือ
พฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดจาก
ค่ะ ค่ะฮอร์โมนเพศผู้นะคะเทสโทสเตอโรนที่เกิดจากอัณฑะตัวที่คุณหมอเขาตัดออกไปนั่นแหละนะคะความจริงแล้วตัดตัวตั้งต้นนั้นออกไปพฤติกรรมนั้นจะค่อยๆลดลงจากฮอร์โมนที่ลดลง
ตัวฮอร์โมนนะครับ ครับ ครับ ประเด็นคือสาเหตุหลักๆเกิดจากฮอร์โมนตัวนั้นการแก้ไขปัญหาก็คือพยายามลดแหล่งฮอร์โมนแหล่งการสร้างฮอร์โมนซึ่งฮอร์โมนตัวนี้สร้างหลักๆมาจากอัณฑะ
ค่ะ อัณฑะค่ะ
ดังนั้นคุณหมอก็ใช้วิธีการ remove ออกเอาออกไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือการทำหมัน
การสร้างฮอร์โมนตัวนี้ก็จะลดน้อยลงไม่ได้หมายความเป็นศูนย์เลยเพราะจริงๆแล้วฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมันก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ มาจากที่อื่นได้
มาจากต่อมหมวกไตจากอะไรต่างๆได้นิดๆหน่อยๆแต่ปริมาณไม่สูงมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยการเพิ่งจะทำหมันไปก่อนหน้านั้นเนี่ยการมีการสร้างฮอร์โมนนี้แล้วอยู่ในกระแสเลือดกระจายในร่างกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกว่าที่ระดับของฮอร์โมนที่อยู่ในกระแสเลือดที่ทำให้ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้มันจะหมดไปเนี่ยมันใช้เวลาหลายเดือน
อืม ค่ะ ค่ะ พฤติกรรม ค่ะ ถูกต้องถูกต้องค่ะไม่ใช่ว่าทำปั๊บฮอร์โมนเหลือศูนย์ทันทีนะคะอย่างที่อาจารย์โอมบอกไปแล้วว่ามาจากอีกหลายๆแหล่งและที่สำคัญฮอร์โมนเดิมที่สร้างจากอัณฑะยังอยู่ในกระแสเลือดแน่นอน
นะ ครับ ครับ
และที่สำคัญการทำหมันไม่ได้ลดโอกาสต่างๆเหล่านั้นไป 100% แต่ลดไปได้ถึง
ครับผม
90%
ใช่
ถ้า แมวหรือสุนัขของคุณผู้ชมผู้ฟังยังมีปัญหาพฤติกรรมดังกล่าวอยู่แม้กระทั่งผ่านไปหลายเดือนแล้วพฤติกรรมไม่เปลี่ยนเลยนั่นถือว่าอยู่ใน 10% ที่เหลือแล้วล่ะค่ะ
ครับอาจจะเกิดจากเป็นความพฤติกรรมเคยชินของเขาด้วยในความที่ต้องการจะข่มเรื่องอะไรต่างๆซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดจากปัจจัยหลายสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ใน
ค่ะ
10% ท้ายหลังจากนั้นไปแล้วอีกสัก 6-7 เดือนอาจต้องมาคุยกันว่าอาจต้องมีการปรับพฤติกรรมอะไรยังไงคุณหมอเฉพาะทางกัน
ใช่ต้องเป็นแก้ปัญหาที่พฤติกรรมใช่ค่ะ
คุณหมอพฤติกรรมน่าจะช่วยได้นะครับ
ใช่ค่ะในปัจจุบันนี้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนเนี่ยก็มีคุณหมอที่
คลินิกพฤติกรรมสัตว์นะ
ใช่เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์โดยตรงนะคะก็สามารถไปให้คำปรึกษาได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องตัดปัญหาหลักก่อนนั่นก็คือการทำหมันให้เรียบร้อยก่อนแล้วลองดูพฤติกรรมที่เหลือว่า
ใช่
สุนัขหรือแมวของคุณจะเป็นใน 90% หรือจะอยู่ใน
ครับ
10% ที่เหลือ
เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าสุนัขแมวตัวผู้ที่ทำหมันแล้วแต่ยังร้องเหงาอยู่ในช่วงระยะเวลาต้นๆอันนั้นไม่ต้องตกใจเป็น
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาปกติที่ยังเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าหลายๆตัวทำหมันไปแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มลดลงแบบค่อยๆเป็นกราฟดิ่งลงไปเลยในการพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าผ่านไปสัก
ค่ะ ใช่ ค่ะ
4-5 เดือนแล้วยังมีพฤติกรรมอยู่อาจต้องปรึกษาคุณหมอพฤติกรรมศาสตร์หรืออาจจะต้องพิจารณากันต่อว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรอีก
ยังคงเดิมอยู่ ใช่ เขามีความเครียดหรืออะไรหรือเปล่าค่ะ
นะครับ น่าจะหมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้นะครับ
วันนี้เราได้ไป3 คำถามอัดแน่นเต็มๆเลย
ครับผมก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆที่ทำให้คุณผู้ฟังผู้ชมได้ทราบเบื้องต้นเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับผมถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากมาได้ตาม
ค่ะ ค่ะ
คอมเมนต์ข้างล่างนะครับผม
ใช่ค่ะเราก็จะรวบรวมมาตอบแบบเนี้ยนะคะ
ครับผมเนื้อหาของวันนี้เราหมดแค่นี้แต่รายการของเรายังไม่หมดแค่นี้ครับเรายังมีในช่วง
ค่ะ ค่ะ
On Air Care Pet เกร็ดความรู้ครับซึ่งจะมีน้องๆนิสิตสัตวแพทย์นะครับจะเป็นปีนี้เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเป็นน้องๆปีไหน
ค่ะ จะเป็นปีไหน ค่ะและจะเป็นเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ
นะครับ ครับในวันนี้คุณหมอกวางและผมอาจารย์โอมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมเปิ้ลนิสิตสัตวแพทย์ชั้นปีที่ 2 ค่ะ
แทมมี่ค่ะ นิสิตสัตวแพทย์ชั้นปีที่ 2 ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องโรคสะบ้าเคลื่อนกันค่ะสะบ้านะคะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของข้อเข่าในทั้งคนแล้วก็สุนัขเลยนะคะทำหน้าที่เหมือนบานพับช่วยเวลาที่เรางอแล้วก็เหยียดข้อเข่านะคะแล้วก็ยัง support เอ็นของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าด้วยค่ะ
โดยโรคสะบ้าเคลื่อนนี้นะคะ จะสามารถเกิดได้ในสุนัขพันธุ์เล็กค่ะ เช่น ยอร์กเชียร์เทอเรีย ปอมเมอเรเนียน ชิวาวา หรือว่าจะเป็นพุดเดิ้ลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งโรคสะบ้าเคลื่อนนี่นะคะ คือการที่ลูกสะบ้าหลุดออกจากเบ้าค่ะ ทำให้เกิดการเสื่อมของข้อเข่า แล้วก็ยังทำให้เกิดการฉีกขาดของเอ็นกระดูกต้นขาด้านหน้าได้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการวินิจฉัยนะคะ เราสามารถคำตรวจได้ค่ะ แล้วก็เป็นการเอ็กซเรย์ค่ะ ส่วนการรักษานะคะ คุณหมอจะทำการผ่าตัดให้กระดูกกลับมาอยู่ในสภาพปกติค่ะ แล้วก็ทำให้ขามั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งหลังการผ่าตัดนะคะ เราก็ควรดูแลน้องๆโดยการจำกัดบริเวณเพื่อลดการเคลื่อนที่ที่เกิดการกระทบที่รุนแรงของข้อเข่าค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้ช่วยประคบเย็นเพื่อที่ลดอาการบวมจากแผลที่เกิดจากการผ่าตัดด้วยค่ะ
หลังจากที่แผลหายแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำกายภาพบำบัดให้น้องๆด้วยนะคะ เพราะว่าการทำกายภาพบำบัดเนี้ยจะทำให้ฟื้นฟูกล้ามเนื้อของน้องๆนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถกลับมาเดินได้เร็วขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมหมั่นสังเกตเช็คอาการของสุนัขของเพื่อนๆนะคะ สัปดาห์หน้า On Air Care Pet เกร็ดความรู้จะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ